ขอด้านนี้ที่หนึ่ง ขอฝั่งนี้นิดนึง โอเค อ่าโอเคพี่เสื้อแดงลงมาลงก็ได้เออตรงนั้นเลย เอาละครับพร้อมหนึ่งสอง อ่าขออีกหนึ่งหนึ่งสอง อ่าโอเคครับผมสวยงาม อ่าเชิญครับ อ่าขยับมาทาง โอเค พอครับ โอเคครับพร้อมนะหนึ่งสอง อ่าอีกอีกรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสอง โอเคครับ
ลงไม่ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ลูกมันเนี่ย
อันนี้ทีมแสนเฮงฟาร์ม อันนี้ ทีมต่อไป
ครบมั้ยยัง
บ่จ่ายทีมจ่ายเดียว มาไปส่งตัวทีมต่อไป เซลล์
อ่าโอเคอ่าพร้อมนะครับหนึ่งสอง โอเค
มันลมส่วนตัว มันลมลำใหญ่ไม่พอ ผมว่าไม่ไม่พ้นฝนแน่แหละดูเจอเข้าตอนบ่ายอะ เนี่ยถือสองปู่ปู่ กันเลย
มาครับมาชมคู่ที่หกของวันนี้แล้วครับ แสนเฮงฟาร์มครับมาในชุดสีออกส้มนะครับ พบกับเซลเจ้าโตโยต้าโคราชบายพาสหนึ่งเก้าแปดแปดในชุดสีดำครับในคู่ที่หกของวันนี้ครับคู่ต่อไปนะครับเตรียมความพร้อมส่งใบรายชื่อได้เลยนะฮะ เอส อาร์ มัมมัม เอ็ก น้องแทนคุณนะพบกับ บ้านนกบอย บ้านนกบอย X ป๋าบอล X เสียหนูนะฮะ ตามนี้นะฮะแล้วก็ผู้จัดการทีมของบ้านนกนะฮะเรียนเชิญพบฝ่ายจัดเราที่ ซุ้มที่โต๊ะกองอำนวยการได้เลยนะครับสำหรับผู้จัดการทีมของบ้านนกนะฮะ มาชมกันครับคู่ที่หกครับกับฟุตบอลทานตะวัน เอฟ ซี X ลูกยาง วี ซี ครับครั้งที่สามครับ แม่ทักทายก่อนเลยครับจังหวะนี้ครับผู้เล่นของแสนเฮงฟาร์ม
โคราชเหรอ ฝั่งไหนดำอ่ะ
แสนเฮงฟาร์ม
ผมไม่ได้เตะให้ปอ
เซลเจ้า
บางคนก็ไม่เตะ
เซลเจ้านี่ทีมดังทีมแกร่งอีกดีทีมเลยครับตอนนี้ เซลเจ้าโตโยต้าบายพาส มาจังหวะนี้เก็บไว้ได้แสนเฮงฟาร์มแสนเฮงโอ้แย่งกันเองครับจังหวะนี้ ไปได้ต่อเจอเอาแล้วครับเซลเจ้าได้เซลเจ้าเข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหบอลเด็กโอ้โห โอ้โห แหมกองเชียร์ครับสนามนี้เสียววับแล้วเมื่อกี้นี้
เติ้ลบาสมันเดินหรือเปล่าเติ้ลบาสมันเดินนั่นน่ะเติ้ลบาสมันเดิน เติ้ลมาเติ้ลมาไปเร็ว
โยกยาวๆมาของแสนเฮงฟาร์ม แสนเฮงฟาร์มเจ็บบอลเอาบอลลงได้แล้วพักไว้จังหวะนี้โยกมาไม่มีใครครับมาเข้าทางผู้เล่นของเซลเจ้า เซลเจ้ามาครับเซลเจ้าพาบอลขึ้นมาตะกับซ้ายไหลเข้ามาชี้หนึ่งสองไม่ผ่านครับแสนเฮงฟาร์มแสนเฮงฟาร์มมาแล้วเข้าขวาโอ้โหแล้วกองเชียร์บอลเล่อะไร เออผมละเสียวครับนั่งอยู่ตรงนั้นนี่ตะข่ายพัวไปโดนศีรษะได้นะเออไม่ได้ไม่ได้หันมองนี่ล้มได้ทั้งยืน นั่งนั่งเก้าอี้อยู่ดีๆล้มได้เลยครับแบบนี้ เออ มากันต่อครับ มากันต่อครับ ยังได้อยู่ เสือเจ้าโยกมาจังหวะนี้พักบอลได้สวยครับจังหวะนี้เสียในฟาร์มแสนเฮงฟาร์มแล้วแม่แสนเฮงฟาร์มไม่ได้เอ้ากรรมการบอกเล่นต่อไปครับแสนเฮงฟาร์มแสนเฮงฟาร์มเจอเซลเจ้าตัดบอลทิ้งออกข้างไปครับกลายเป็นบอลทุ่ม กรรมการให้เป็นบอลของเซลเจ้าครับจังหวะนี้ นี่ฮะโอ้สุดยอดครับใบรายชื่อของทุกๆทีมในตอนตอนนี้ฮะ มาต่อได้ พิงไว้ มาได้ เอาก็ไปสับขวา มาครับ พิงมาได้โยกออกมาจังหวะนี้เสือเจ้าพิงไว้บังบอลไว้แล้วออกไปครับกลายเป็นบอลทุ่มของ แสนเฮงฟาร์ม กลายเป็นบอลทุ่มของแสนเฮงฟาร์มครับแสนเฮงฟาร์ม แสนเฮงฟาร์มพิงไว้ยังได้อยู่พิงได้ ใจยิงเอาแล้ว เรียบร้อยกลายเป็นเซอร์เจ้าโตโยต้าโคราชบายพาสหนึ่งเก้าแปดแปดครับยิงขึ้นนำแสนเฮงฟาร์มไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแม่ถือว่าได้ประตูขึ้นนำเร็วเลยครับกับเซอร์เจ้า เอาแล้วครับมีสกอร์แล้วครับมีสกอร์ให้เห็นแล้วครับตอนนี้ หลังจากนี้นี่มันกันแล้วนะครับแบบนี้ครับ มาต่อครับเซอร์เจ้า เซอร์เจ้ามา เซอร์เจ้าอะไรออกมาทางซ้ายแม่จับบอลไม่อยู่ครับจังหวะนี้ครับกลายเป็นบอลทุ่มของแสนเฮงฟาร์ม ในคู่ต่อไปนะครับเตรียมความพร้อมของท่านเลยนะครับเอสอาร์มามาเอเอ็กน้องแทนคุณพบกับบ้านนกบอยเอ็กบ้าบอลเอ็กเสนูครับในคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมของท่านส่งใบรายชื่อแล้วเตรียมความพร้อมของท่านที่ข้างสนามได้เลยนะครับ มาชมเกมในสนามต่อครับจังหวะนี้เป็นฟรีคิกของเซลเจ้า เอาละครับตอนนี้เดินทางมาถึงคู่ที่หกแล้วยังไม่ถึงครึ่งทางของวันนี้นะฮะยังไม่ถึงครึ่งทางครับ ฉะนั้นนี่ทุกทุกทีมทุกๆท่านนะต้องช่วยกันนะ ทุกทุกทีมทุกทุกท่านต้องช่วยกันแล้วตอนนี้เที่ยงนะ มากันต่อครับ ยังได้อยู่ มีบอก เทพเอ็กเซลเจ้าลงหน่อยครับนี่มีบอก มาต่อครับเซลเจ้า เซลเจ้าโตโยต้าบายพาส โอ้โหสวยครับจังหวะนี้หลอกเข้าซ้ายแล้วโดนพิงไว้เอาแล้วครับแสนเฮงฟาร์มแสนเฮงฟาร์มสามสองสามสองหลอกหนึ่งไหลออกไปโล่งๆแล้วโอ้โห แม่เสียดายครับจังหวะนี้ครับกลายเป็นบอลของแสนเฮงฟาร์มครับ กลายเป็นบอลของแสนเฮงฟาร์ม เรียบร้อยแล้วนะ อ๋อเหรอยังไม่มาเหรอครับบ้านนกอะ บ้านนกมอยยังไม่มา ต่อครับตอนนี้ฮะ มาต่อได้ มุมมามเอ็กน้องแทนคุณนะฮะในคู่ต่อไปนะครับกับบ้านนบบอยนะฮะเตรียมความพร้อมของท่านเลยนะฮะแล้วก็เรียนเชิญผู้จัดการทีมของบ้านนบบอยนะฮะ ติดต่อฝ่ายจัดที่โต๊ะกองอำนวยการได้เลยนะครับในคู่ต่อไปนะครับ มาต่อในสนามครับ มาต่อในสนามครับตอนนี้ พิงไม่ได้ วันนี้ครับเอาคู่หลังกลับมาครับแหมได้ประตูที่ต้องการได้ประตูขึ้นนำแบบนี้ครับเล่นง่ายเล่นสบายครับ อยู่ที่แสนเฮงฟาร์มนะครับจะไล่ไหมครับถ้าไม่ไล่ก็เคาะไปอย่างนี้แหละครับไม่เสียหายครับสำหรับเซลเจ้าครับนำแล้วครับ แสนเฮงฟาร์มไม่ไล่ก็จะเล่นแบบนี้แหละเซลเจ้าครับไม่จำเป็นต้องบุกแล้วฮะ นี่ฮะเคาะกันไปมาครับ เล่นในพื้นที่ตัวเองดึงผู้เล่นของแสนเฮงฟาร์มขึ้นมาครับถ้าไม่ไล่ก็ ไม่ไปแล้วก็ถ้าไล่ก็จะมีพื้นที่ให้เล่นแบบนี้แหละครับ เซลเจ้าเซลเจ้าแสนเฮง แสนเฮงฟาร์มเซลเจ้าคืนหลังกลับไปครับตั้งโซนกันใหม่ครับ ออกไปทางกาบขวาแบบนี้ผู้รักษาประตูออกมาเล่นเอง ผู้รักษาประตูยกยาวยาวแม่นด้วยครับแม่แต่โอ้โห เอาบอลลงไม่ดีครับจังหวะนี้ครับแม่กลายเป็นบอลออกข้างไปครับ กรรมการได้เป็นบอลทุ่มของแสนเฮงฟาร์มครับ เออมาต่อครับตอนนี้ เอาละครับตอนนี้ครับ ทุ่มมาหรือยัง มาต่อครับแล้วเซลเจ้าคืนไปถึงผู้รักษาประตู ออกไปทางกาบขวาครับ ยังได้อยู่ แทงมาแล้วเอาบอลอยู่ครับจังหวะนี้เอาแล้วครับเซลเจ้าเซลเจ้า โอ้โหหลังจากได้ประตูขึ้นนำนี้ก็ยังไม่มีจังหวะเน่งๆให้อีกครั้งครับเซลเจ้าเอาแล้วสวยครับลูกนี้หักเข้าไปด้านในแล้วแถวสองปั๊มกันอยู่มาระวังครับระวังเอาแล้วครับแสนเฮงแสนเฮงฟาร์มเอาเซลเจ้าได้เข้าขวาแล้วโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ แม่ถือว่าได้ลุ้นมันเลยจังหวะนี้ โอ้โหถือว่ามันครับจังหวะนี้ครับ ยกยาวยาวบางแสนเฮงฟาร์ม แสนเฮงฟาร์มได้ยกอ้าวมาผู้เล่นของเซลเจ้าดักไปได้ครับโอ้ต้องบอกว่าแย่งบอลได้เร็วครับ เซลเจ้านี่เอาบอลมาครองได้เร็วครับแหม่ครองบอลกันแบบสบายๆครับตอนนี้ ยังได้อยู่ฮะ ประมาณ พิงไว้แล้ว ออกไปครับ ขึ้นมา ออกมาทางกาบขวาแบบนี้โอ้ไม่ทันครับลูกนี้ครับ แม่ถือว่า บอลออกไปเยอะครับลูกนี้ โอ้ตอนนี้เล่นกันสบายสบายแล้วครับเซลเจ้าครับตอนนี้ไม่รีบแล้วไม่รีบไม่เร่งครับ ไม่รีบไม่เร่ง โอ้ตอนนี้เล่นกัน สบายสบายครับเซลเจ้าครับตอนนี้ไม่รีบแล้ว มาแล้วครับ คือไป เก็บไปได้ ขอบคืนมาครับเอาแล้วครับสวยครับลูกนี้ หักออกไปทางกาบขวาครับ แล้วไหลเข้ามาแม่ยังโดนสกัดไปได้ครับ โอ้ยังได้อยู่ครับจังหวะนี้ คือหลังกลับมาครับนี่นะ อยู่ที่แสนเฮงฟาร์มครับถ้าไม่ไล่ก็จะเล่นแบบนี้ครับเซลเจ้าก็ไม่จำเป็นต้องบุกอะไรขึ้นมาแล้วครับเพราะว่านำอยู่ครับตอนนี้ครับ ชนะน้อยชนะมากก็สามแต้มอยู่ที่แสนเฮงนี่เราจะมีแรงฮึดไล่บีบเอาบอลมาไหมแล้วก็แย่งได้แหมผู้เล่นของเซลเจ้าก็เอาบอลคืนได้เร็วครับ บอลมันไม่ไปแล้วตรงนี้ติดผู้เล่นของแสนเฮงฟาร์ม แสนเฮงฟาร์มแสนเฮงฟาร์มโอ้ไม่มีใครครับเนี่ย ครองบอลกันได้ไม่นานครับผู้เล่นของแสนเฮงฟาร์มครับเซลเจ้าเอาได้บอลอีกแล้วก็ ของบอลไปครับตอนนี้ฮะเคาะกันมาด้านใน ไหลออกมาทางกาบซ้ายครับจะไปอีกไหมจะไปอีกไหมไหลออกไปทางกาบขวาครับ เซลเจ้าเซลเจ้าไหลเข้ามาด้านในแล้ว แม่ เอาชัวร์ๆตอนนี้ครับต้องบอกว่าเซลเจ้าเนี่ยเอาชัวร์ๆแล้วครับ ขึ้นไหม กลับขึ้นมา เก็บได้ ไม่ได้จังหวะนี้ก็ไม่ ทุ่มครับ ออกมาครับ ออกไปได้ครับเนี่ย คือหลังกลับไปครับ โอ้โหนี่ฮะเล่นเล่นสบายแล้วตอนนี้ไม่รีบไม่เร่งกันโยนยาวๆแม่นไหมเอาบอลลงสวยครับเอาแล้วครับเซลเจ้าเซลเจ้าได้แหม่แล้วจังหวะนี้ก็บอลได้เป็นบอลของเซลเจ้าโตโยต้าบายพาสหนึ่งเก้าแปดแปดครับ บอลทุ่มเข้าไปเล่นเร็วแบบนี้มีโอกาสแล้วแย่ แม่คืนหลังกลับมาลองเอาแล้วโดนจิ้มอย่างได้อยู่ครับเซลเจ้า แล้วก็ โดนบีบเราคืนหลังไปถึงผู้รักษาประตู โอ้โหครับถึงบอกว่าครอง ครองรูปเกมได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เซลเจ้าโตโยต้าบายพาสโคราชหนึ่งเก้าแปดแปดครับหลังจากได้ประตูขึ้นนำในช่วงต้นเอ้าลูกสองมาไหมไม่มาครับโอ้โห เอาแล้วครับยังยะยังก็ยังมีโอกาสครับแต่นี้ก็ลูกเดียวลูกเดียวเท่านั้นมาต่อกับแสนเฮงฟาร์มแสนเฮงฟาร์มจิ้มมาที่เรื่องของเซลเจ้าดักไว้ได้ แสนเฮงฟาร์มมาแล้วเอาแล้วมีสลับสับเปลี่ยนกันอยู่ตลอดเวลาครับตอนนี้ครับเปลี่ยนตัวเขาออกตลอดเวลาที่เส้นกลางสนามเหมือนเดิมนะฮะเปลี่ยนตัวเขาออกได้ตลอดเวลาที่เส้นกลางสนามเหมือนเดิมนะฮะ มากันต่อครับตอนนี้ ไหลออกมาครับ ได้จิ้มเข้าไป ขึ้นหลังกลับมาครับ มาได้ต่อ ผิงไปฮะ ขึ้นหลังกลับไป ได้นะ ระวังครับระวังโอ้ระวังระวัง ถุงเข้ามาครับแสนเฮง เอาบอลแม่ยังไม่ออกครับ เดี๋ยวเจ้า มาต่อได้ ทีต่อไปทางกาบขวา เข้ามาได้ได้ ทิ้งไว้ ตีเข้ามาหนึ่งต่อหนึ่งแล้วไปเข้าทางเรื่องของเซลเจ้าครับดักไว้เอ้า เอาเอาโอ้โหมันกักกักกันเกือบเกือบไปแล้วเหมือนกันครับเซลเจ้า เออจะ ประคองสกอร์หนึ่งศูนย์นี้จบไหมครับแบบนี้ครับเซลเจ้าครับ ถ้าเอาให้ชัวร์นี่ลูกแรกลูกที่สองต้องมาครับลูกที่สองโอ้โหแล้ว ออกข้างครับ เวลาลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆครับตอนนี้ฮะ ฉะนั้นนี่ ลูกเดียวนี่ไม่ปลอดภัยแน่นอนครับบอลเจ็ดคนฮะ ยกยาวยาวบางเสนเฮงนี่ครับโมงชงให้เพื่อนระวังครับระวังทิ้งไว้สวยหลอกหนึ่งหลอกสองแล้วไปเข้าทางเซลเจ้าเซลเจ้าไหลออกไปเก็บได้เข้าซ้ายแบบนี้แล้วยิงติดบล็อกครับแหม กลายเป็นบอลของเซลเจ้าครับ คู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับ เอส อาร์ มุมมัม เอฟ เอ็กซ์ น้องแทนคุณพบกับบ้านนกบอย X ป้าบอล X เสียโนครับในคู่ต่อไปนะครับ เตรียมความพร้อมของท่านที่ข้างสนามได้เลยนะครับ โอ้ลาย X เลยฮะคู่ต่อไปฮะ มุมมัมครับ มาได้ เข้าขวาแล้วไม่ตรงกรอบครับแม่ โอ้โหถือว่าได้ลุ้นแล้วลูกนี้ครับ ยกยาวยาวมาโอ้ระวัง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  เสี่ยวเจ้า เสี่ยวเจ้าจิ้มจังหวะนี้โดนผู้เล่นของแสนเฮงฟาร์มออกครับ ยังคงเป็นบอลของเซลเจ้าโตโยต้าบายพาสหนึ่งเก้าแปดแปดครับ มาได้ ออกมาครับ ทิ้งไว้ จิ้มออกมาครับจังหวะนี้ เป็นบอลของเซลเจ้าครับแม่ พยายามโหมบุกเจ้าลูกที่สองไม่ได้ก็ต้องตั้งโซนกันใหม่ตั้งเวลากันใหม่แล้วครับเซลเจ้า ยังเป็นบอลของเซลเจ้าครับจังหวะนี้ยังได้ไหมแม่บอลออกข้างไปแล้วครับจังหวะนี้ครับไม่ได้ครับ เป็นบอลของแสนเฮงฟาร์มครับ เอาแล้วครับตอนนี้ฮะ โอ้น่าจะเป็น ช่วงเวลาของ แสนเฮงฟาร์มบ้างครับจะตีเสมอได้ไหมครับโอ้ดีฮะ อยู่ที่ลูกต่อไปแล้วครับต่อเป็นของใครครับถ้าได้เซลเจ้านี่ก็น่าจะจบเกมแบบไกลๆแล้วครับ ยิงโอ้โห ยังไม่ตรงกรอบครับลูกสองยังบ่มาครับ ต้องบอกว่าลูกสองยังไม่มาครับ ยกยาวมา จิตไม่ได้ ดักไว้ก่อนเข้าขวาแล้วโอ้โหแล้วระวังครับระวังระวังโอ้โห เออ โอ้โหเล่นไปเล่นมานี่ไม่แน่นะครับแบบนี้ครับลูกเดียวครับ แสนเฮงนี่ไม่ขอมากไม่ขอนะฮะจังหวะเดียวโป้งนี่เสมอได้ทันทีเลยนะฮะ ในรอบแบ่งกลุ่มนี้ชนะสามคะแนนเสมอหนึ่งคะแนนนะฮะแพ้ศูนย์คะแนนครับหากคะแนนเท่ากันในรอบแบ่งกลุ่มเราจะทำการจับฉลากเพื่อหาทีมเข้ารอบต่อไปครับ ไหลมา พิงไว้ก่อนได้ขึ้นหลังเข้าไปครับ ยกยาวยาวมาของเซลเจ้าเซลเจ้าแล้วจังหวะนี้เอาไม่ได้ครับ แม่เหมือนจะเริ่มหมดแล้วหรือเปล่าครับตอนนี้ แต่ละคนครับแม่เจอแดดแบบนี้แหละฮะ ไม่ร้อนมากนะแต่อากาศค่อนข้างจะอบอ้าวแล้วตอนนี้ ไหลออกมาทางกาบซ้ายครับเซลเจ้ามาใหม่ ไหลออกมาชิงหนึ่งสองมีตัวเติมมีตัวเติมทางกาบขวาแล้ว ไหลเข้ามาด้านในชิงหนึ่งสองสวยครับลูกนี้ไม่ยิงตอนนี้จะยิงตอนไหนแล้วโอ้โหชนเสาซ้ำซ้ำซ้ำไม่ได้โอ้โหแค่ออกมาเอายังเป็นบอลเซลเจ้าเข้าขวา ยิง แล้วโอ้โห ยังไม่ได้ครับแม่ลูกสองยังไม่มาครับ เออถือว่ายังครับยังไม่มา โอ้โหครับ เซลเจ้าโตโยต้าบายบาสหนึ่งเก้าแปดแปดครับลูกสองไม่มานี่ความปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไม่มีเหรอครับ เออลูกเดียวนี่เป็นไปได้ โอ้โหครับตอนนี้ เออ เอาแล้วครับตอนนี้ครับมาต่อครับเซลเจ้า โอ้โห ลากลากบอลมาแล้วจะโดนแย่ไหมแม่อย่างได้ครับ ไปต่อครับตอนนี้แล้วยาวโดนแย่งนั่นไงโดนไงมีตัวเติมมีโอ้โหส่งไม่ได้ครับจังหวะนี้ ไม่ได้ครับโอ้โห เติมไปแล้วครับแต่ส่งไม่ได้ครับไหลออกมา อ่ะสีเสื้อโอเคแล้วได้สีส้มมีดำนิดนึงโอเคได้ต่อครับ แสนเฮงฟาร์ม แสนเฮงฟาร์ม ยิงไกลมาแล้วออกหลังไปเลยครับลูกนี้ โอ้โหครับยังไม่ได้ครับ นี่ฮะเวลาเริ่มเริ่มดูเวลากันทีๆแล้วตอนนี้ <laughs> ทุกอย่างเป็นไปได้หมดแล้วมาถึงตรงนี้ฮะ มาได้ ไหลออกมา ยิงจังหวะนี้โอ้โหยังไม่เข้าอีกครับ กรรมการให้เป็นบอลทุ่มของเซลเจ้าครับ ต่อครับตอนนี้ ทุ่มเข้ามาใหม่ครับเซลเจ้า ยกมาจังหวะนี้โอ้โห ของประคองเกมคืนหลังประตู ยกขึ้นมาใหม่ครับแล้วไปเข้าทางแสนเฮงฟาร์ม แสนเฮงฟาร์ม ไม่ไม่ได้ครับยังเป็นบอลของเซลเจ้าครับ ทุ่มเข้ามา ไปต่อแล้วจังหวะนี้ฟาว เออน่าจะเป็นจังหวะท้ายๆของเกมแล้วแบบนี้ครับ น่าจะเป็นจังหวะช่วงท้ายๆของเกมในคู่นี้แล้วแบบนี้ครับ คู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับ เอส อาร์ มุมมาม X น้องแทนคุณกับบ้านนกบอย X ป้าบอล X เสยหนูครับในคู่ต่อไปครับ ยิง เรียบร้อยครับโอ้โห แล้ว กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยครับโอ้โหกลายเป็นเซลเจ้าโตโยต้าบายพาสหนึ่งเก้าแปดแปดครับ เอาชนะแสนเฮงฟาร์มไม่ได้สองประตูต่อศูนย์ครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวมาตามต่อคู่ต่อไปครับ